บาโอจิภูมิใจเสนอ เพชรตัดเพชรคอนเสิร์ต
สวัสดีครับ ผมนุเพลงเอกนะครับ วันนี้นะครับมีกิจกรรมดีๆมาฝากพี่น้องชาวจังหวัดอยุธยาทุกคนนะครับผมวันที่ แปด มิถุนายนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลา สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับท่านจะพบกับงานบาโอจิภูมิใจเสนอเพชรตัดเพชรคอนเสิร์ตครับผม
งานนี้นะครับมาร่วมสนุกพร้อมกันนะครับผมที่ลานจอดรถด้านหลังศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์คจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เดี๋ยวท่านก็จะมาพบกับโค้ชทั้งสองท่านนะครับผมโค้ชก้องห้วยไร่นะครับ แล้วก็โค้ชเบิ้ลปทุมราชนะครับ รวมถึงตัวผมเองด้วยนะฮะและที่สำคัญยังมีเพื่อนๆผมอีกหลายคนเลยนะครับ มีทั้งนุกธนดล เตวิช ชัยธัช แล้วก็น้องหลินวลัญรัตน์ด้วยนะครับ
งานนี้มาร่วมสนุกกับกิจกรรมของสปอนเซอร์นะครับที่สำคัญงานนี้ฟรีทั้งงานเลยนะครับผมแล้วมาเจอกันมาปะกันมาม่วนกันนักๆนะครับ